อะไรอย่างเงี้ยในชีวิตเราบางคนเราบางทีเราก็จะมีการแบบคุยกันเองกับตัวเราเอง
ครับ ครับ
คุณเป็นไหมคะหรือฉันเป็นคนเดียว
เป็นเป็น
ก็เป็นบ้างใช่ไหมคะ
ฮะ
มีครับมี
เออเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จะดูเหมือนแบบ โอ้มันก็คล้ายๆกับไอ้เรื่องนี้
ใช่ฮะแล้วก็แล้วก็ที่สำคัญคือก็จะทำให้เห็นถึงจริงๆละครเรื่องนี้ก็อิงมาจากชีวิตจริงของ
ใช่
อืมอืม
มนุษย์เราเนี่ยแหละฮะกับ
ใช่ครับ
รักโลภโกรธหลงความไม่รู้จักพอของของการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ฮะซึ่งก็ทำให้เห็นถึงตัวละครแต่ละตัวที่ชี้ออกมาให้เห็นถึงชีวิตจริงๆของมนุษย์
อืม อืม อืม
ครับมันก็เหมือนจากจุดเล็กๆที่เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างสมมติว่าเราอยากมีนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง
เออ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก็บตังค์ซื้ออย่างประหยัดหรือว่าเก็บหอมรอมริบจากด้วยการทำงานหนักของเรา
ค่ะ
นะครับกับการที่เราต้องไปยืมสตางค์คนอื่นหรือว่าไปโกงคนอื่นเข้ามา
อืม ค่ะ
เพื่อได้มาซึ่งนาฬิกาเรือนเดียว
อืม
อันนี้แค่นาฬิกานะ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตของคนคนนี้
อืม
อาจจะมีความอยากได้หรือมีความโลภมากขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้
อืมอืม อืมอืมอืม
และที่สำคัญที่ละครเรื่องนี้น่าสนใจก็คือว่า
อืม
ในเรื่องของการทำเทคนิคพิเศษที่ตุ้ยบอกครับมันคงจะไม่ใช่ผีโผล่มาเป็นตัว
ค่ะ เออเออเออ
แล้วก็
แว
วิ่งสารพัดแล้วก็แบบว่าโผล่มาแว่หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันเป็นเรื่องของ
อะไรเงี้ยเออเข้าใจนะ เออเออเออ
ครับ
สิ่งลี้ลับที่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง
อืม
ครับผม
นะเอาล่ะสองหนุ่มนี้เขาก็บอกกันละครเขาเป็นยังไงสนุกแค่ไหนแต่ถามผู้จัดดีกว่าพี่ปิ่นคะละครพี่สนุกไหมคะ
พี่ปุ้มสวัสดีครับสวัสดีครับหายแล้วครับซื้อขนมชั้นมาฝาก
แล้วครับครับหมดเลย
แล้ว
ครับ
แล้วพี่จ๋าพี่จะตัดไปเลยหรือว่าพี่กลับเข้ามาหนู
ไม่กลับแล้วครับเมื่อกี้พูดไปเมื่อกี้พูดไปหรือยังว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับสองหนุ่มต่อพูดไปป่ะ
แล้วก็ตัดจากวี ที อาร์ มาใช่ไหมคะ
เปล่า
ไม่ไม่ได้พูดแค่พูดว่าโยนไปฟังพี่ปิ่นเฉยๆอ่าฮะ
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกทีแล้วก็ไปฟังพี่ปิ่นก่อนนะคะแล้วก็
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกับสองหนุ่ม
อ่ากับสองหนุ่มต่อค่ะ
ต่อ
โอเค
จะได้ไม่ต้องกลับมาเลย
โยนเรื่องแบบเมื่อกี้พี่ขึ้นไปถาม
ใช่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 
เออเมื่อกี้ขึ้นไปถามให้ถึงว่าถามว่า
จะสนุกไม่สนุกยังไงเนี่ยเรามีคนมายืนยันนะคะ
อันนี้พี่แจ๊ค นี่คือโยนไปแล้ว
ไม่ก็คือเดี๋ยวให้แม่โยนใหม่ไง
เดี๋ยวนี้นะ
โยนใหม่แล้วก็กลับเข้ามาต่อก็คือ
อ่าโยนอ่า
ได้แน่
เข้าวี ที อาร์ ไปเลย
ใช่
แล้วผ่านกว้างออกมาทีนี้
ดีดท้ายอีกที
โอเคโอเคโอเค
ดีดท้ายนะคะโยนเรื่องไม่ถึงแล้วก็ช่วงหน้าค่อยกลับมา
อ่า
แล้วตัดเป็นกว้างตอนจบนะลูก
อันนี้เราดีดท้ายข้างหลังใช่ใช่โยนเรื่องถูกแล้วก็
พอช่วงหน้ากลับมาปุ๊บแล้วก็เป็นกว้างอะค่ะ
โยนเบรก อ่าแล้วก็ดีดของเลยโอเคนะคะต้องมองนะคะ
ค่ะ
พร้อมค่ะ เดี๋ยวมาจบข้อสองนะคะสุดท้ายนะคะ พร้อมค่ะสามสอง
เอาละค่ะเราฟังสองหนุ่มกันไปแล้วนะคะเราไปฟังผู้จัดกันมาบ้างดีกว่าว่าเขาจะบอกยังไงว่าละครเขาเนี่ยสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ปิ่นนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับสองหนุ่มนี้ต่อได้ข่าวว่าสอนรามเนี่ยเห็นมากกี้ครั้งแรกก็ไม่ชอบขี้หน้าเขาแล้ว
เฮ้ย
อ้าวดิฉันได้ยินมาอย่างนั้น มีคนบอกมาแถมพ่อตัวเองก็เล่นละครด้วยยังไปแกล้งพ่อตัวเองอีก
ไม่ใช
คนนี้มันชั่วทั้งใน
่
มัน
จอและนอกจอจริง
มันแค่ในเรื่องพี่
อะไรฮะ
ๆไม่รู้อ่ะดิฉันได้ยินมาอย่างนี้ส่วนตุ้ยเป็นคนดีจริงหรือเปล่ามีความดีแอบแฝงไว้หรือจริงๆแล้วต้องทำยังไงกันแน่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อค่ะ
เยี่ยมมากเก๋เอาเลยต่อ
ทำไมฮะ
โดนหมดเลยนะเนี่ย
มากกี้เกิดวันเดียว
ผมเล่นเป็นคนดีผมยังโดน
จริงเหรอเหรอ
พี่ก็เกิด
คนละปี
คนละปี
เฮ้ยเมื่อกี้จะบอกเลยนะมันเหมือนพี่ในแง่ในในในร่างผู้หญิงอะ
วัน วัน เออใช่ แฝดน้อง
ใช่เออเหรอ
เดี๋ยวแนะนำเขาเป็นแฝดน้องได้
เออ
เขาเกิดวันเดียวกับผม
นี่ไง
อ่ากลับเข้ามา
ถามเขาได้ฮะเจอเขา
สอนศิลป์ไม่กิน
เปิดกอง
วันแรก
กัน
ที่สามเรายังอยู่กับสอง
ผมไปแกล้งเขาเรื่องอะไร
เหรอเหรอ
หนุ่ม
จำได้เปล่า
นะคะ
จำได้
อ่า
เปิดกองที่สามเราอยู่กับสองหนุ่มต่อแล้วลูก
สักยะ
ดูจากอันนี้ได้นะแผ่นแผ่นอยู่ไหมรูปกุ้ง
วางแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นกรุ๊ปเลยหรือว่าเดี่ยว
เอ่อ เข้าเข้าเข้ากลุ่มแล้วก็เข้ามาเดี่ยวเลย
โอเค
ช่วง
เข้ากลุ่มค่ะ
เข้ากลุ่มดอลลี่เข้ามาเลยค่ะ
ไม่บอกแต่ว่าหูฟังมันมีปัญหาอยู่อะกล้อง
ดอลลี่เข้ามา โอ้
หรอ
เราอ๋อ
หูฟังอยู่ดีๆมันฟีดขึ้นมา
เราไม่ต้องใช้แบบลบแล้วใช่ปะ
อืมดังเกินเหตุ
ไปลบปิดตา
เจีย
อันนี้เบาด้วยตลอดเลย
แซ่โอเคดี
สองก็นี่ครับขาตั้งไว้
เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ พี่ไก่ลองปิดไฟข้างบน
ไม่เป็นไรลูกเอา
ไม่ ไม่รู้กี่ปีนะ
ตั้งแต่
แต่ถูกกันนะ วันแรกผมไปแกล้งเขาไปขอบัตรประชาชน
ก็เนี่ยดูดิเสือแบบได้กินได้กับบางที่ตั้งแต่แรกอย่าง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ตู้จะใช้หูฟังให้เขาฟังของนี้นะเออนะคะเรียบร้อย ค่ะ
แง่
พร้อมเลยค่ะพร้อม